Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato.
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
ในช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาของการให้อาหารใจ ในหลักการให้อาหารใจเบื้องต้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า อุชุงกายัง ให้นั่งตั้งกายให้ตรง อาตาปี ท่านให้มีความเพียร สัมปชาโนสติมา มีสัมปชัญญะ มีสติ วิเนยยะโลเกอภิชฌาโทมนัสสัง ท่านให้ถอนความพอใจ และ ความไม่พอใจ ในโลกออกเสีย ตอนนี้ ลองสลัด ความคิดความวุ่นวายต่างๆออกไปให้หมดไม่ต้องยุ่งกับเขา อดีตผ่านไปแล้วไม่ต้องดึงมาขบเคี้ยว อนาคตยังมาไม่ถึง ไม่ต้องดึงมากังวล ลองอยู่กับปัจจุบันขณะดูนะ หายใจเข้าทำใจให้สบาย หายใจออกทำใจให้สบาย ในช่วงแรกลองดึงลมหายใจยาวๆก่อนนะหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวดีมาก ใจอิ่มอิ่ม ยิ้มยิ้มโปร่งโปร่งโล่งโล่ง สบายสบาย อิ่มอิ่มยิ้มยิ้มอยู่ภายใน พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าจิตที่ฝึกดีแล้ว นำสุขมาให้ สุขอื่นเหนือความสงบไม่มี สุขอื่น เหนือความสงบไม่มี ตอนนี้อยู่กับความสงบ ไม่สนใจเสียงต่างๆไม่สนใจสิ่งต่างๆ ไม่มีเสียงใด ที่จะมาทำร้ายใจเรา ถ้าเราไม่ส่งใจแส่สายออกไปวุ่นวายเรื่องภายนอก ตอนนี้ตั้งใจไว้ที่ใจ กายตั้งตรง คอตั้งตรง ใจยิ้มยิ้ม Keep a little smile in our heart ใจยิ้มยิ้มเบิกบานอยู่ภายในดีมาก อย่าน้อมใจให้ซึมนะอย่าน้อมให้ซึม น้อมให้โปร่งโปร่งให้สบายสบาย ใครรู้สึกซึมซึมก็ดึงลมหายใจให้แรงขึ้นสักนิดนึง ผ่อนลมหายใจออกสบายๆจ้ะ ลองอยู่กับความโปร่ง ความโล่ง ความเบา ความสบายภายใน ร่างกายต้องการอาหารฉันใด จิตใจก็ต้องการอาหารฉันนั้น อาหารของกายก็คือข้าวปลาที่เราทานกัน ส่วนอาหารของใจคือความสงบ ใจกินความสงบเป็นอาหาร ใจกินความสงบเป็นอาหาร ตอนนี้ลองอยู่กับความสงบในใจ ที่จริงใจมันสงบอยู่ก่อนนะ แต่ที่มันฟุ้งมันวุ่นวายขึ้นมา เพราะเราไปดึงอดีตบ้าง ดึงอนาคตบ้าง เอามาแบก เอามาหอบ เอามากอดมารัดไว้ ใจก็เลยอึดอัด ตอนนี้ลองปล่อยวางสิ่งต่างๆ ปล่อยไม่พอนะ ต้องวางด้วย ก็เรียกว่าปล่อยแล้วก็วาง แต่ถ้าใครรู้สึกงงๆ จะหา จุดยืนของใจก็ได้ จะมาอยู่ที่ท้องพองยุบก็ได้ อยู่ที่ลมหายใจออกเข้าก็ได้ นั่งนับท้องไปนะ ดูใจสบายๆ สำคัญก็คือเวลาปฏิบัติ อย่าให้หนัก อย่าให้อื้อ อย่าให้ตื้อ อย่าให้ทึบ อย่าให้มึน อย่าให้งง ทำใจโปร่งๆ ดีมาก เราจะเห็นว่าใจเริ่มมีพลังขึ้นมา ใจเริ่มมีพลัง เวลาเริ่มแรกเราหายใจลึกๆ ตรงนั้นเป็นการบริหารปอด ขณะหายใจลึก เราเอาสติตามรู้ไปด้วยเป็นการบริหารใจ ในช่วงนี้เราจะรู้สึกว่าร่างกายสดชื่น จิตใจก็สดชื่น จิตใส ใจสบายนะจิตใส ใจสบาย ดีมาก ลองอยู่กับความโปร่ง ความโล่ง ความเบา ความสบายแบบเนี้ย นะ ใจเบิกบานแบบเนี้ย สักครู่หนึ่ง อาตมาจะไม่รบกวนด้วยเสียงนะ ตอนนี้อยู่กับความสงบสักครู่หนึ่ง ตั้งใจ ตั้งใจ แล้วก็ตั้งใจ ลองค่อยๆสูดลมหายใจเข้าช้าๆยาวๆลึกๆ ผ่อนลมหายใจออกสบายๆน้อมความแช่มชื่นเบิกบานให้เกิดขึ้นภายใน น้อมความชุ่มเย็นให้เกิดขึ้นภายใน แล้วสร้างความรู้สึกอิ่มอิ่ม ยิ้มยิ้มภายในใจ
แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปัชชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
บทแผ่ส่วนกุศล
อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด